แม้ไม่มีพิธีแห่แหนองค์เทวรูปในวันมหาสงกรานต์เช่นครั้งอดีต หากธรรมเนียมถวายสบายผืนใหม่จากฝีมือช่างทอตีนจก ปักมุกดิ้นเงินดิ้นทองมูลค่าเกือบแสนบาทให้เป็นเครื่องทรง ห่มโดยไม่ปิดบังผ้านุ่งชายไหวที่เป็นลวดลายสลักมาแต่เดิม ถวายพร้อมเครื่องสักการะหรือพนมหมากพนมดอกไม้ในทุกรอบปี นับเป็นสิ่งแทนความศรัทธาที่มีต่อพระแม่ย่า โดยเชื่อว่าเป็นพิธีกรรมนำพาความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่เมือง มีฝนตกตามฤดูกาล เชื่อมโยงจากจารึกใจความว่า สุโขทัยมีพระคพุงผีหรือเทพยดาที่เป็นใหญ่กว่าทุกผี หากไหว้บดีพลีบ่ถูก ผีในเขาจะบอกคุ้มเกรงเมือง รูปแบบสลักชฎาทรงสูง รองพระบาทปลายงอน มีเครื่องประดับอย่างสตรีสูงศักดิ์ ยากจะระบุว่าเป็นรูปของผู้ใดหากคนสุโขทัยตีความว่าเกี่ยวพันกับนางเสือง อัครมเหสีของพ่อขุนศรีอินทราทิต แม้เอ่ยชื่อเพียงครั้งเดียวในจารึกพ่อขุนรามคำแหง หรือศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง หากถ้อยความต่อจากนั้นย้อนความสำคัญของอดีตเมืองสุโขทัยเมื่อ 700 กว่าปีก่อน
ในแต่ละบ้านเนี่ยเขามีรูปเคารพของพระแม่ย่าอยู่บ้างไหมคะ
มีครับ มีฮะก็เนี่ยรูปที่ทำและที่สร้างกันมีครับ มีก็เยอะอยู่ผมเองยังมีเลย เราถือว่า เราอยู่บ้าน นะเราก็ได้มีรูปเคารพศรัทธาเราไม่ได้มานี่เราก็ยังศรัทธามีพ่อขุนแม่ย่ามันเป็นวิถีชีวิตของเราชาวสุโขทัย
มีความเชื่อโยงไปอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของที่เชิงเขาหลวงเนี่ยมันจะมีโซกพระล่วงรับโซกพระล่วงรับหอกหรือโซกอันทะพระร่วงที่เชิงเขาหลวงถ้าสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นเชื่อมกันว่าในพื้นที่ที่พระแม่ย่าดูแลอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าฝนฟ้าแห้งแล้งเขาจะไปวิทน้ำในโซกอันทะพระร่วงออกถ้าน้ำแห้งเมื่อไหร่ฝนก็จะตกในสมัยก่อนนี่ก็จะมีความเชื่อแบบนั้น
ถ้ำแห่งนี้แหละค่ะเป็นที่ที่ค้นพบเทวรูปนะคะทำให้เรียกว่าถ้ำพระแม่ย่าค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับเมืองเก่าสุโขทัยถือว่าอยู่ทางทิศใต้นะคะ ปัจจุบันก็ยังมีองค์จำลองค่ะ อยู่กับเพิงถ้ำนะคะที่เป็นเชิงเขาค่ะ ซึ่งก็อยู่ไม่ได้สูงจากถนนที่ผ่านเส้นทางหมู่บ้านในตำบลนาเชิงคีรีมากนักนะคะ แล้วก็เป็นถนนที่มาสุดสายที่ถ้ำพระแม่ย่าพอดีค่ะ ร่องรอยนะคะที่ยังมีอยู่ก็ทำให้เห็นถึงการค้นพบศิลปวัตถุที่เป็นหลักฐานทางโบราณคดีค่ะ เรื่องราวของพระแม่ย่าปรากฏเมื่อคราวสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จตรวจราชการมณฑลฝ่ายเหนือมีพระประสงค์ให้ค้นหาพระคพุงผีตามหลักศิลาจารึกระบุว่าอยู่ทิศเบื้องหัวนอนเมืองสุโขทัยหรือทิศใต้ ครั้งนั้นพบเทวรูปหนึ่งเดียวที่อยู่ณถ้ำเชิงเขาหลวงถัดจากเมืองเก่าสุโขทัยไปราว7 กิโลเมตรทำให้ทรงวินิจฉัยว่าเป็นพระคพุงผีตามจารึกจึงอัญเชิญลงมาประดิษฐานไว้กลางเมืองเพราะเกรงจะสูญหายหรือแตกหักหากยังอยู่กับเชิงเขา
ก็คืออันนี้ก็คือด้านที่หนึ่งก็จะมีการกล่าว พ่อกูชื่อศรีอินทราทิต แม่กูชื่อนางเสือง พี่กูชื่อบานเมืองเนี่ยนางเสืองก็มีการกล่าวถึง ก็คือเหมือนกับเป็นการแนะนำตัวเลย
ผ่านมา100 กว่าปีนับจากค้นพบแล้วอัญเชิญเทวรูปลงมามีการศึกษาตีความผ่านศิลปะของเทวรูปควบคู่กับศิลาจารึกและแหล่งโบราณสถานพบว่าการสร้างรูปเทวสตรียังสอดคล้องกับเทวรูป4 องค์ที่พบจากการขุดแต่งศาลตาผาแดงหรือปราสาทขอมใกล้ประตูเมืองด้านเหนือของเมืองเก่าสุโขทัยหนึ่งในเทวรูปนั้นเป็นเทวสตรีเช่นกัน และแทนร่องรอยรูปเคารพทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูในวัฒนธรรมเขมรโบราณที่แผ่มาถึง
ถ้าเชื่อว่าสร้างในสมัยพระขุนรามก็เชื่อว่าสร้างขึ้น เพื่อบูชานะครับ ก็จะไปสร้าง องค์อื่นทำไมก็สร้างเนี่ยสร้างบูชาแม่ของพระราชมารดาของพระองค์ การสร้างเทวรูปสตรีเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่แปลกนะฮะเพราะว่าในวัฒนธรรมเขมรก็มีการสร้าง เทวรูปรูปเคารพที่เป็นสตรีเป็นผู้หญิงก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งในสุโขทัยก็มีโบราณวัตถุบางชิ้นที่ มีลักษณะของการเอาหินชนวนเนี่ยแล้วก็มาสลักมาแกะมาเป็นรูปเป็นเทวรูปก็มี
การค้นพบสถาปัตยกรรมแบบเขมรและศิลปวัตถุแถบเมืองสุโขทัยเช่นปรางปูจาบนเนินเขาปูจาทางฟากตะวันออกของเขาหลวงหรือทางทิศใต้ของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนับว่าสำคัญยิ่งเพราะมีอายุอยู่ในพุทธศตวรรษที่ 16 หรือเป็นศิลปะเขมรที่เก่าแก่ที่สุดในสุโขทัยแสดงถึงเส้นทางศูนย์กลางอาณาจักรเขมรหรือเมืองพระนครที่ขึ้นมาถึงลุ่มน้ำยมสันนิษฐานว่าผ่านทางที่ราบสูงโคราชโดยมีละโวหรือลพบุรีเป็นศูนย์กลางจนลุ่มน้ำยมเจริญเป็นชุมทางการค้าคมนาคมและพัฒนาเป็นเมืองศูนย์กลางปกครองชื่อสุโขทัยได้ สอดคล้องกับความในศิลาจารึกหลักที่1พรรณนาถึงความเจริญของบ้านเมืองกฎหมายการค้าและภูมิศาสตร์ด้วยตัวอักษรที่ต่างจากอักษรขอมที่เคยใช้กันมาก่อนเป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนอำนาจปกครองตนเองของสุโขทัยน้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน